สวัสดีค่ะ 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 ยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ มาเมืองเห็ดพี่น้อง <laughs> เห็ดมันเกิด มันเฒ่าเบิดแล้วเพีย เอ๊ะ แม่ เห็ดเฒ่าพี่น้องเอ้ย เห็ดเฒ่า เอ๊ะ ปาดที่โต คนบ่มาซั่นแหล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ คักบ่ มึงดอก ดอกนี้ได้บ่นี่มึงก่อน ป๊าด มึงเด้อบัดนี้ข่อย เอื้อ โอ้ ได้บ่เนาะ น้องเอ้ย เฮ็ดให้มึง โอ้ยเนาะ เอาอันที่มันออกเอาเนาะค่ะเนาะ เพิ่งดอก มันฮ้อนนั่นแหล้วบัดนี้คนมาตั้งแต่เสาร์อาทิตย์กับวันจันทร์น่ะเนาะ บัดนี้คนบ่มาอีกตัวบัด มันว่าขึ้นตัวบัดนี้พี่น้อง อืม นี่ดอกนี้บ่เอาดอก ดอกนี้ก็ขาแก่นอยู่แต่ว่าบ่เอา มาเมืองพี่บัดนี้พี่น้องจ๋า มาอีกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ดอกนี้ได้บ่ ดอกนี้ก็ เปี้ยเห็นบ่นี่ แต่ยายจอยก็บ่เอาเพิ่นดอก นี่ บ่เอาเด้อค่ะเด้อ นี่ บ่เอา นี่ อันนี้ก็บ่เอาดอก เอาไว้นี่ละ อันนี้ก็ดอกหนึ่ง ได้สองดอกพี่น้องจ๋า อันนี้เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ สองดอกนี่บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ เฒ่าแล้วจ้า มึงพี่น้องมาบ่ทันเพิ่น เฒ่าเบิดพี่น้องเอ้ย เฒ่าเบิดนะ เปี้ย บ่มา บ่มาสามมือ เฒ่าเลยพี่น้องเอ้ย เฒ่าบักคัก <laughs> เอาบ่ได้ เออ ใส่ โอ้ยเนาะ ตาคนเลยฮะ เอาบ่ได้พี่น้อง บ่มาสามมือเฒ่าเบิดเลย อ่ะ ค่อยหาเอา ดอกได้ได้จังเอาเนาะพี่น้องเนาะ อืม ยายจอยพามาหาเห็ด มื้อนี้ พ่อใหญ่หยุดเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เฒ่าคักเฒ่าแน่ มันออกแล้วมันบ่มีผู้มาเมืองแต่เดี๋ยวบ่มีคนมา คนกายป่าพี่น้อง อืม ไก่ป่า อืม อันนั้นก็ขู่ยายๆเอามานะหน่วยหน่วยยังสิบ่เต็มสิเฮ็ดนี่ เออ ไป หาต่อเฮา เมืองเห็ดดำพี่น้อง เห็ดเอ่อเห็ดแตรดำเนาะค่ะเนาะ ยายจอยจะพามาเมืองเห็ดแตรดำ หาเพื่อหาเห็ดแตรดำเนาะ ตัวนี้เห็ดแตรดำมันสิออก เฒ่าอีกแล้วพี่น้อง เฒ่าอีกแล้ว หนึ่งเฒ่า สองเฒ่า เฒ่าสองเฒ่า อยู่ข้างกันนี่ล่ะ อืมเพิ่นนัดกันเนาะ อืมเฒ่าพร้อมกันเฮาว่าซ่านเพิ่นว่า อืม บัดนี้มาเมืองสองดอกนี่ก็น่ามันเฒ่าบ่บัด ได้บ่ สิได้บ่ เอาได้อยู่ฮะ ได้อยู่หนึ่งดอก อีกดอกหนึ่ง สองดอก ดอกนี้ก็สิได้บ่ อ่ะได้อยู่เอา เอาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืม โอ้ย กล่องก็ได้เนาะ นี่แต่เฒ่าพี่น้องกันบ่มาจั่งซี้ล่ะ คันยามเฮามาเพิ่นบ่ออกเด้บัด คันยามเฮามาก็เพิ่นบ่ออกพี่น้องเอ้ย เออ คันยามเฮาบ่มาก็เพิ่นออก อืม ออกบัดนี้ก็เฒ่าทิ่มมีจากเฮาบัดนี้ ย้านแต่เฮาเอา สิได้บ่ มันก็สิมีแต่รุ่นประมาณนี้แหละเด้อบัด อืม รุ่นเพิงแบบนี้ล่ะ แต่ว่าคันแบบนี้ก็ยังหนุ่มอยู่เด้อพี่น้องจ๋า อืม เพราะว่าฝนเพิ่นบ่ตกเนาะ เพียงแต่ว่าเพิ่นหนาว อืม อืม ไปเอามาฮอดบ่ได้พี่น้อง <laughs> เออ มึงอีกก็นั้นสิได้บ่พี่น้องพ่อใหญ่พ่อเด้ ย่างใส่แต่ โอ้ย น้องเอ้ย จะมันข่อยได้ตั้งแต่อัน อันเฒ่าเฒ่า อืมมันก็ออกตั้งแต่ วันใดพุ่นน่ะเนาะ วันจันทร์วันอังคารพุ่นล่ะนี่ วันจันทร์ข่อยก็มานี่อยู่เดะล่ะกับหมู่แหม หังบ่เห็นที่ดอกนี่มันสิออกนี่วันอังคารวันพุธนี่ล่ะที่แม่น สองมื้อแล้วเนี่ย อืม เบิ่งเอาพี่น้อง เห็ด โอ้ยมันเฒ่าทิ่มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มาเอามันเนาะมันก็สิเครียดแล้วเนาะคนบ่มา มาหา นี่ มันสิได้บ่ล่ะ โอ้ยบ่ได้ดอกพี่น้องบ่เอา สองดอก นอนเฒ่าละงาง เฒ่าก้อนเฒ่าก้อนพี่น้องเอาบ่ได้ โอ้ยถ้าดอกนุ่มๆที่ก็ยังไคเนี่ย เอาสิลากขึ้นให้เด้อพี่น้องอุ้ย โอ้ย หากกันไหนมาอยู่เลิกแท้ มีหอดลูกน้อย มึงเนี่ย เอาหอดลูกน้อยมานำบัดนี้พี่น้อง เออ สุดยอดความยาว ขาเด้อพี่น้องเด้อแม่นแนวอื่น <laughs> ขาเห็ด ยาวๆน่ะมันขาเห็ดเด้อพี่น้อง เจ้ามึงเนี่ย คักโลดคักโลด อันนี้ก็ได้บ่นี่ โอ้ย อันนี้ก็บ่ได้บ่เอา เอาแล้วพี่น้อง เกิด มื้อวันจันทร์ยายจ้อยมาอยู่ที่พี่น้องมาย่างเบิดนี่ล่ะ อังบ่พอ เกิดอยู่ในป่าบักบลูเบอร์รี่ คนก็บ่เห็นหรอกเนาะ นี่อยู่ในป่าบลูเบอร์รี่ ขายาวๆ นี่ก็เฒ่าเอาบ่ได้พี่น้อง นี่ เฒ่าแล้ว เขาเอิ้นว่าคนแขะเด้เนาะพี่น้องเนาะ นี่คันดอกน้อยๆจังซี้เฒ่าเนาะ นี่ก็เฒ่า เฒ่าก็มีหลายเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่างามกับเฒ่าบ่งาม อันนี้เขาเอิ้นว่าเฒ่าบ่งามพี่น้อง <laughs> มันเป็นเฒ่างามมันแมงกินหลายเนาะคนมักเนาะ แมงกินหลายก็เลยเฒ่า นี่ <laughs> เอาบ่ได้นี่บ่ได้มาเก็บเห็ดดอกพี่น้อง มาเมืองเห็ดเฒ่า <laughs> เพราะว่ามีตั้งแต่เห็ดเฒ่าเนาะค่ะเนาะ มีตั้งแต่เฒ่าเฒ่าพี่น้องเอ้ย จะมันหลายซะเฒ่าเฒ่านี่แหม คันบ่เฒ่านี่มันเป็นดอกน้อยเดินี่ ดอกบักใหญ่เดินี่ ป๊าดขาบักใหญ่เลย มันขึ้นมือใดวะ มื้อวันจันทร์ยายจ้อยก็มาอยู่ดิ ห่างสามมือห่างสามมือเบ้ยมึงแน่พี่น้องเอ้ยว่ามันหมวก เออแต่ว่ายายจ้อยบ่ถอนเพิ่นดอก ปาดจิโถ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย อันนี้ก็เฒ่าอีกแล้ว นี่ เกิดมาพ้อกันตอนเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เออ นี่เฒ่ากินได้แน่ไข่เนาะ อืมเฒ่ากินได้คือคนแน่ไข่เนาะอันนี้เฒ่ากินบ่ได้ไหมพี่น้อง <laughs> ก็บ่เอาเพิ่นดอกปล่อยเพิ่นไว้เฒ่าคาปลายนี่ล่ะ ได้บ่ คนสมาหลายเด้ คนหลายคักหลายเนี่ย ไอ้จ้อยมาสวยกว่า พี่น้อง ยายจอยมาสิบโมงเนาะนี่ก็บานแล้วพี่น้องเอาบ่ได้บานแล้ว บ่เอาดอกมันบานแล้วเฒ่าแล้ว ได้อีกบ่นี่ก็ได้ เห็ดห้างแล้วพี่น้อง เฒ่ามีแต่เฒ่าเฒ่า ก็ไปได้ก็มีตั้งแต่ไปเป็นสะบวก ดอกเดียว แต่สองดอกมึงนี่ สองดอกมาเมืองดอกนี่บัดนี้ข่อยกายเห็ดพี่น้อง <laughs> มันเป็นอัน ใบไม้เนาะ นี่ไหมข้างใน ผู้ใดก็สิไปเห็นอยู่หันเนาะ ก็น่ะลกขึ้นก็น่ะปาดโธ่ ดอกเห็ดไหม คือคักคือแหน่แต่บัดนี้ มึง งามอยู่พี่น้องงามงาม อืม งามเลย นี่ก็เฒ่า มีแต่เห็ดเฒ่าพี่น้องเอ้ยหมู่เนี่ย เห็ดเฒ่าล้วนๆถ้าว่าได้เฒ่านี่ติโฮ้ย ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยคนก็หลายเห็ดเฒ่าก็หลาย มีแต่เฒ่าเฒ่าหมู่เนี่ยนี่พี่น้อง อันนี้เห็ดพิษเด้อพี่น้องเด้อนี่ หมู่เจ้าจะเข้าใจว่าเห็ดร่มเด้อพี่น้องเด้อมันลักษณะคล้ายๆกัน นี่ นี่เห็ดพิษเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ เห็ดพิษนี่ บ่แม่นเห็ดร่มเด้อบ่แม่นเห็ดพาราโซนเด้อจะเข้าใจผิดเด้อ มันหนาน่ะคือกันอันนี้เป็นหนามหนามเด้อพี่น้องนี่ บอกไว้ก่อนไม่ใช่เห็ดพาราโซน นี่คือเห็ดพิษค่ะ